ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ สำหรับเย็นวันที่ 18 กรกฎาคม 67 นะครับ จะพาเพื่อนสมาชิกมาดูมาอัปเดตนะครับ สวนทุเรียนที่เคยทำการติดตามไปแล้วนะครับ1เดือนผ่านไปนะครับ วันนี้เป็นช่วงที่พายุเข้านะครับ ท้องฟ้ามืดเลยนะครับ แถวจังหวัด เลย แล้วก็แถวหล่มเก่าเป็นอำเภอสุดท้ายของจังหวัด เพชรบูรณ์ ที่ มีรอยติดต่อกับ จังหวัดเลยนะครับ มาดูสภาพของทุเรียนที่ปลูกแล้ว1เดือนนะครับ ดูสภาพของต้น ตอนนี้1เดือนหญ้าก็ค่อนข้างที่จะเต็มไปหมดนะครับ ขึ้นเร็วมากเลยนะครับ ในส่วนของหัวสปริงเกอร์หรือน้ำตอนนี้แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับ เพราะเนื่องจากว่า มีฝนลงนะครับ ทั้งกลางวันและกลางคืน แต่ลงไม่หนักนะครับ ลงไม่หนัก ลงไม่ถึงกับพอที่จะมีน้ำนะครับ ขังหรือทำไร่ทำนา แต่มีความชื้นมีความแฉะ นะครับ อยู่กับพื้นแผ่นดินมากพอสมควร คราวนี้มาดูสภาพของทุเรียนนะครับ ลดการให้น้ำนะครับ ก็อาศัยน้ำโดยธรรมชาติ ลดการให้น้ำอาศัยน้ำโดยธรรมชาติอย่างเดียวนะครับ พอเหยียบมาก็จะดินรู้สึกจะเป็นนุ่มๆอยู่นะครับ เนื่องจากมันมีความชื้นนั่นเอง พอมาดูโคนทุเรียนนะครับนี่ประมาณนี้ ทุเรียนในโคกนี้นะครับ อาศัย หินที่เป็นหินลูกรังประมาณนี้ครับ ที่เคยถ่ายไปแล้วนะครับ ยังเหลือพออยู่ พอให้เห็นว่าเป็นดินหินหรือดินหินลูกรัง แล้วก็มาเสริมเติมโคกตรงนี้นะครับ เพื่อ ล่อรากนะครับ และหลังจากนั้นก็ปลูกด้วย ใส่ถุงดำไปน่าจะตัดที่ก้นถุง แต่ก็ยังฝังถุงดำไปอยู่ ในลักษณะ1เดือนผ่านไปนะครับ ในช่วงที่นี้ก็ยัง ลำต้นนะครับ ถือว่าแตกโอเคอยู่นะครับ แตกขยาย แต่ดูปริมาณของใบนะครับ ดูใบก็จะออกตึงๆหน่อยนะครับ ไม่แน่ใจฉีดแต่ดูเหมือนกับมีสารเคมีฉีดไปนะครับ เป็นคราบของ น่าจะเป็น ชีวพันธุ์นะครับ แต่ดูลำต้นก็ค่อนข้างที่จะสักๆอยู่นะครับ สักๆนั้นหมายถึงว่าเชื้อรา นะครับ เริ่มจะเข้าหรือเข้าแล้วนะครับ แต่ยอดไม่เดินนะครับ ยอดยังไม่เดินนะครับ ดูปริมาณน้ำถือว่าอิ่มอยู่นะครับนี่ดูที่ป้องตัวนี้นะครับ ก็คือ ทุเรียนอิ่มน้ำก็จะข้อตัวนี้ก็จะบวมเป่งนะครับ ทุกข้อเลยนะครับ แล้วก็ใบก็ถือว่าชูชันอยู่ใบตัวนี้เป็นใบเก่าที่ซื้อมาจาก ร้านขายกิ่งพันธุ์นะครับ ดูยอด ยอดก็ยังไม่เดินนะครับ ในลักษณะนี้น่าจะเป็นเชื้อรานะครับ เชื้อรายังเข้าอยู่นะครับ รากจะไม่ขยับนะครับ แล้วก็มีความชื้นในทางดินนะครับเนี่ยโดยเฉพาะที่กรณีที่มีฟางคลุมนะครับเพื่อนสมาชิกที่ใช้ฟางคลุมนะครับ มันจะมี การคลุมฟางที่ชิดกับโคนอย่างนี้นะครับ ไม่เหมาะสมที่จะมาคลุมในช่วงของฤดูหนาวเอ้ยไม่ใช่ฤดูฝนนะครับ แต่ควรจะ คลุมในฤดูแล้งกับฤดูหนาว นะครับ ควรที่จะเปิดดินเพื่อให้ น้ำมันไหลผ่านได้ดี เนื่องจากว่าฝนพายุเข้านะครับ มันจะมีความชื้นมากเกินไปนะครับ มากแล้วก็ทำให้ดินแฉะรากก็จะเน่านะครับ นั่นคือ ในเรื่องของการคลุมโคนนะครับ เพื่อนสมาชิกที่ยังไม่คลุมนะครับ ก็ยังไม่ต้องคลุม ถ้าคลุมแล้วควรรื้อออกนะครับรื้อออกเพื่อให้แสงแดดหรือว่าไม่อมความชื้นไว้นะครับ เพราะว่าฟางพวกนี้นะครับ พอคลุมไปแล้วนะครับ มันก็จะซึมซับน้ำความชื้นไว้นานจนทำให้ดินแฉะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคลุมก็คลุมนอกๆบริเวณนะครับนี่นอกๆโคก แต่นี่คลุมถึงชิดโคนเลยก็ถือว่า ยังไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแสงแดดส่องไม่ถึงแล้วก็ ช่วยรักษาความชื้นไว้มากเกิน แล้วก็พอถ้าเราดูแลไม่ดีนะครับ ฟางพวกนี้จะถูก เชื้อรานะครับ เข้ามาทำลายฟางด้วย แล้วก็พลอยที่จะเข้าทำลายทุเรียนด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ถ้าคุมแล้วนะครับ ถ้าไม่อยากจะออกก็คุมไว้อย่างนี้ แต่สิ่งที่จะแก้ไขก็คือยากำจัดเชื้อรานะครับ ไม่ว่าจะไตรโคโรมานู่นนี่นั่นนะครับ ก็ใส่ไปทั้ง BS นะครับ ประมาณนี้ ดูยอดยังตึงอยู่นะครับเนี่ยยอดยังตึงเดี๋ยวจะพาไปดูต้นอื่นนะครับ ว่า ทุเรียนปลูกไปแล้วนะครับ เดือนน่าจะเดือนเศษๆนะครับ เดือนเศษๆก็ถือว่าเป็น1เดือนเต็มก็แล้วกันนะครับ ยังไม่ถึง2เดือนนะครับเนี่ย ก็โดยปริมาณต้นนี้ก็ยังตึงอยู่นะครับ ยังตึงยอดยังไม่ขยับนะครับ ยังเป็นใบเดิมนะครับ ใบเดิมที่มาจากร้านอยู่นะครับ ยังเป็นใบเดิมอยู่นะครับเนี่ยโดยภาพรวม โดยฉายภาพประมาณนี้ทุเรียนจะเป็นต้นใหญ่นะครับ ตั้งแต่300ถึง400 บาทเป็น ส่วนมากนะครับ ก็เอาทุเรียนต้นใหญ่มาปลูกนะครับ จากโคกเดิมที่เคยปลูกแล้ว มันตายนะครับ พอตายแล้วก็เลย ซื้อมาใหม่ แล้วก็ต้นใหญ่กว่าเดิมนะครับ ต้นใหญ่กว่าเดิมนะครับประมาณนี้ นี่ครับ ใบก็ยังคงสภาพอยู่จากใบเดิมนะครับ จากใบเดิม แล้ว ช่วงที่ปลูกกิ่งพันธุ์นะครับต้นนี้ไม่มีไม้ค้ำยัน นะครับ แต่ลำต้นก็สูงประมาณสัก เมตร 50นะครับ เมตร50ประมาณนั้นนะครับ แต่ดูใบเป็นใบเดิมอยู่นะครับ ยัง แตกยอดก็ยัง แตกก็เหมือนกับไม่แตกนะครับ แตกยอดออกมามันไม่อวบนะครับ มันเป็นเหมือนกับยอดรักษาชีวิตอยู่นะครับแม้แต่ยอดตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นประมาณนี้ เนี่ย ถ้าเป็นในลักษณะอย่างนี้มันน่าจะมีความชื้นจัดนะครับ ก็ดูแลระบบรากอย่างเดียว ส่วนในเรื่องของเชื้อราทางใบก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ถ้าฉีด ดูแลครั้งเดียวก็คุมได้เป็นเดือนนะครับ แต่ที่ปัญหาที่สุดก็คือเชื้อราทาง ดิน นะครับ ที่จะต้องรักษาความชื้น ถ้าดิน ไม่โฟน้ำไม่โฟอากาศนะครับ ความชื้นมันก็จะไหล คืออยู่กับคนทุเรียนมันจะไม่ถ่ายเทนะครับ พอไม่ถ่ายเทปุ๊บจะเป็นสาเหตุให้รากเน่านะครับ รากเน่าโคนเน่าประมาณนี้นะครับ นั่นคือ บริบทของปัญหาทุเรียนเดี๋ยวไปดูโคกอื่นดูว่ามีความแตกต่างกันแบบไหนอย่างไร ห่างกันประมาณสัก5 เมตร6 เมตรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าบริเวณของอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นี้นะครับ ในเรื่องของ ดินฟ้าอากาศมันจะมีความแห้งแล้งนะครับ ก็ไม่จำเป็นถึงจะ ห่าง ทำโคกห่าง จนกระทั่งว่า8คูณ8หรือ8คูณ10เหมือนแถวจันทร์แถวระยองนะครับ เนื่องจากว่าความชื้นสัมผัสมันน้อยนะครับ กิ่งก้านที่จะเพจเข้าหากันชนกันโอกาสได้น้อยนะครับ หรือจะเป็นเชื้อรา เนื่องจากว่าใบกิ่งก้านมันใหญ่มันโตแล้วมันคุมกันถึงกันเนี่ยโอกาสเป็นไปได้น้อยนะครับ นั่นคือดูสภาพของทุเรียนทุเรียนเป็นต้นใหญ่นะครับ เป็นต้นใหญ่ก็ มีการเบ่ง เซลล์อยู่นะครับของลำต้นนะครับ ก็ทิ้งเปลือกตัวเดิมก็ขยายตามอายุเขานะครับ แต่ที่เจออย่างสมมุติว่ายอดออกมาอย่างนี้นะครับเนี่ยมันก็จะเป็นยอดสั้นๆนะครับ ยอดสั้นๆ ยอดเล็กๆ ยอดถี่ๆนะครับ ดูเหมือนธาตุอาหารยังไม่โอเค ตัวนี้ก็ ลำต้นก็ดูเหมือนเป็นเชื้อรานะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้สัมผัสสากๆนะครับ สัมผัสสากๆกิ่งก้านที่เป็นแข็งกระด้างนี้เป็นเชื้อราเข้าระบบรากด้วยนะครับ อาจจะเข้าทางลำต้นทางใบด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้แดดมันก็จะน้อยลง พอสังเกตตัวนี้ยิ่งมั่นใจเลยว่าเป็นเชื้อรานะครับ ดูเหมือนขาดธาตุอาหารด้วยนะครับ ถ้าเป็นลักษณะการขาดอย่างนี้จะเป็นขาดธาตุแมกนีเซียมนะครับ ดูเหมือนมีรอยฉีดอยู่นะครับ ฉีดฮอร์โมนนะครับ ดูใบจะออกฉ่ำๆนะครับ ใบออกฉ่ำๆใบดูเหมือนกับมีสารเคมี หรือว่าเป็นยากำจัดเชื้อราหรือเป็นยา ควบคุมดูแลในเรื่องของแมลงหรือเพลี้ยหรือหนอนประมาณนั้นนะครับ เพราะผมจำภาพของหน้าใบของทุเรียนได้นะครับ ว่ามันจะออกฉ่ำๆดูเหมือนกับมีสารที่เป็นยาซึม นะครับ เพราะว่าดูท้องฝั่งข้างหลังนี้ดูเหมือนกับมีสารจับใบนะครับ แล้วก็ซึมทะลุมาข้างหลังนะครับ ก็ประมาณนี้ก็ยังอยู่ในสภาพเดิมอยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นทุเรียนต้นใหญ่ด้วย แล้วก็อยู่ในช่วงของดินฟ้าอากาศมันไม่เปิดนะครับ มันครึ้มตลอดไม่มีแสงแดด ขณะเดียวกันก็ฝนรินทั้งกลางวันและกลางคืน ก็จะทำให้ทุเรียนนั้นมีปัญหาในเรื่องของการคายน้ำก็ดี ในเรื่องของการดึงอาหารขึ้นสู่ลำต้นก็ดีนะครับ แล้วก็เป็นทุเรียนที่ค่อนข้างต้นใหญ่รากเขาเดินขยับค่อนข้างที่จะช้าสักนิดนึงนะครับ ก็ต้องอาศัยช่วงจังหวะนะครับ ช่วงจังหวะที่ฝนฟ้าพายุผ่าน แล้วก็ท้องฟ้าเปิดนะครับ แล้วก็ดินในโคนนี้มันไม่ฉ่ำไม่แฉะจนเกินไปนะครับ ก็จะอาการน่าจะดีขึ้น ก็คงจะฝากติดตามประมาณเท่านี้นี่คือเดือนที่ครั้งที่2นะครับ ครั้งที่2ครั้งแรกก็ปลูกใหม่นะครับ ที่ลงคลิปให้กับเพื่อนสมาชิก ได้เห็นโดยสภาพโดยรวม แล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะครับ ครบ1เดือนพอดีนะครับ ก็ลำต้นยังไม่ตายยังไม่มีต้นไหนตาย ก็ยืนสภาพเดิม ยอดถอดออกมาก็อย่างที่ได้แชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนสมาชิกประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะติดตามเป็นระยะระยะอย่างน้อยนะครับ อย่างน้อยนะครับที่ติดตามก็จะเดือนละครั้งเพื่อให้เห็นสภาพการเปลี่ยนแปลง แล้วก็เห็นปัญหาอุปสรรค เพื่อจะได้เอาไปปรับปรุงแก้ไข สำหรับสวนทุเรียนของเพื่อนสมาชิกก็ฝากกดติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ